สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิก FC ทุกท่าน ทุกคน สวัสดีกับทางช่องนี้ก็คือช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ นะครับ ย้ำคำเตือนครับช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ ไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีไลน์แอด ไม่มีการแนบลิงก์ ไม่มีการวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้น นะครับ และก็ ช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับผม สำหรับคลิปนี้ถามว่าแล้วดูทำไม นะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นการวิเคราะห์ เป็นการวิเคราะห์ในส่วนของ เลขมงคลของประเทศเพื่อนบ้านครับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายของประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็น พี่น้องทางสปป.ลาวหรือว่าพี่น้องทาง เวียดนาม หรือที่เรียกว่าฮานอยนั่นเองนะครับผม <coughs> และก็ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็เป็นการวิเคราะห์ ในส่วนของ เลขมงคล นะครับของสลากกินแบ่งรัฐบาล ของ ฮานอยหรือที่เรียกว่าเวียดนามนะเวียดนามฮานอยนั่นแหละนะครับ ประจำวันที่31ครับสิ้นเดือนครับผม ประจำวันที่31พฤษภาคม ก่อนที่จะเป็นที่31ครับรวมที่30ก่อน นะครับเรามาดูวันที่30กัน <coughs> วันที่30ก่อน เรามาดูผลกันนะครับ วันที่30ผมเขียนผลก่อน วันที่30เนี่ย5 โมง5 1 0 6 0 7 6 5 7 6 5แล้วก็37 9 1 3 82เป็นไงบ้าง สมาชิก super member เนี่ยนะครับไอ้ member อะไรนะถูกต้องแล้ว supporter ไม่ใช่ super member supporter นะครับ supporter คือผู้ที่เป็นสมาชิกเพื่ออยากจะเป็นกำลังใจกับทางช่องเรา นะครับวันนี้ผมโพสต์นั่นก็คือเลข9ครับเลข9ไม่มาครับ ตัวรองคือเลข8ครับเต็มๆนะครับ82 82เต็มๆมาเต็มๆ82นะครับสมาชิกตั้งแต่ระดับต้น นี่ แล้วก็ เลขทูบนะครับเลขทูบวันนี้เด่น1นะครับเลขทูบ118กับ110เนาะโอ้เต็มๆเลยทุกคน นี่เลขทูบ1 1 1 0นะครับ10แล้วก็ ไม่มี13เสียดาย12 18มีหมดเนาะ โอเคก็10เต็มๆแหละมาให้เห็นอย่างชัดเจนเลย อ้าว13ไม่มีอ๋อมันเป็น10เนาะ ทีนี้ <coughs> เรามาดูในส่วนของตัว 99% ครับ3มาครับวันนี้1ตัว2ตัวเมื่อวานไม่มาพอมาก็มาเยอะนะครับ5โมงครับ51060 51060 5โมงไม่มาเลย ในนี้6โมง7เรียงเลย7 6 5 3 7ไม่มีอ่ะทุกคน เป็นไปได้เยี่ยงไร รอบสุดท้าย913 82โอ้โหใจแทบขาด82จนได้ครับ <laughs> เกือบไม่มาเนาะ เลขมงคลอย่างว่าไม่ใช่เลขคำนวณนะทุกคนใช้วิจารณญาณด้วยยังไงก็ตามแต่เนาะนะ ของวันสิ้นเดือนบ้างนะครับจะมีตัวไหนนะ เป็นวันพุธนะครับวันพุธ ใช่ไหมสิ้นเดือนในวันพุธ มงคลฮานอย <coughs> วันที่31 66นะครับ ว้าว70 ทำไมผมชอบจัง 1 7 กับ 0เนี่ยผมว่ามานะทุกคนนะจะมากี่ตัว พรุ่งนี้7 กับ 0 เด่นจริงนะ กำลังใจให้กันนะครับแล้วก็7 0 1 5 2 4 9 0ดีไม่ดี0มาเยอะกว่า7นะ3 1โอ้โห1โอ้โหทุกคน มีโอกาสมาทุกตัวนะ เดี๋ยวจะมีตัวที่ผมชอบตัวเดียวอีกเหมือนเดิม วันที่30เนี่ยผมชอบตัวเดียว94ไม่มาทุกคน ไม่มาสักตัวเลย ดูวันที่31เนี่ยผมจะชอบอยู่1ตัวทุกคนรอดูนะ71 72 73 07 01 02 12 13 12 1 10เอาแล้ว12 13 14เดี๋ยวจะบอกว่าข้ามไปออกตัวข้ามผมชอบตัวเดียวเลยนะ ผมชอบ13 32เอา34 30ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม จะมาลองตัวประกบดูนะ ประกบพิกัดไปเลยเนี่ย1 3 6 1 3 8 1 6 8โอ้เลขเขาเรียกว่ารัวทางเดียวนะ3 6 8มีเลข7ครับ0 1 3 เลข 8 ครับ ผมคิดว่าเลข 8 เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณด้วย โชคดีทุกคนทุกท่านครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม